สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์ เอ้ย แผ่น วี ซี ดี คาราโอเกะ หญิงลีสีชมพูสีชุมพลชุดที่หนึ่ง ขาสาวลำซิ่ง อันนี้จะเป็นเพลงแนะนำ มีโลโก้บ้านสีเขียว โฮมคาราโอเกะ ตึกสามสีคาราโอเกะ for commercial โลโก้แฟนทีวี ซึ่งยุติออกอากาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลโก้แกรมมี่โกล จี เอ็ม แกรมมี่ เอ็ม จี เอ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท มีภาษาไทยว่า วี ซี ดี คาราโอเกะ แล้วก็โลโก้คาราโอเกะ พื้นสีส้ม รูปไม้สลักตัว เค จะมีโลมีมีคำว่า วี ซี ดี คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษ เลขรหัสแผ่นของแกรม จี เอ็ม แกรมมี่ ตคจุดห้าห้า ก็คือตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หญิงลีสีชมพลชุดที่หนึ่ง ขาสาวลำซิ่ง วิดีโอซีดีคาราโอเกะ สลับกัน แต่มันสลับกัน อันนี้ หญิงลีถือแคน อันนี้จำนวนก็สิบเพลง อันนี้ช้อปปิ้งแปดพัน ซึ่งปัจจุบันช้อปปิ้งอะช้อปปิ้งง่ายๆ สบายส่งถึงบ้าน ดับเบิลยู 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 ดอท ช้อปปิ้งแปดพัน ดอท คอม ปัจจุบันเป็น จี เอ็ม Shop ไปแล้ว โหลดเพลงรอสายเต็มเพลงและริงโทนของอัลบั้มนี้ กดดอกจันหนึ่งสองสาม รหัสโทรออก เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ True Move นาทีละ ห้า บาทไม่รวมดาวน์โหลด สงวนลิขสิทธิ์ตุลาคม สองพันต่อตุลาคม ห้าห้า รหัสแผ่นของ วี ซี ดี Grammy Running Time สี่สิบสี่จุดสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นาที สี่สิบสี่ วิ เอ็ม พี อี จี วัน Power Color โลโก้ Compact Disc Digital Video วี ดี ดี วี ดี ดี วี ซี ดี เพลงไทย วันที่ผลิตกันยาสามสิบ กันยายน จริงผลิตจริงๆ สามสิบ ตุลาคม เมื่อช่วงออกหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สามสิบเจ็ด ปิดภาคเรียนก่อนเปิดภาคเรียน หลังวันออกพรรษา วันปียะไม่ใช่ หลังวันหลังช่วงเทศกาลกินเจ วันออกพรรษา วันปิยมหาราช วิธีใช้เพื่อดูเพื่อดูและฟังจำนวนสิบเพลง ใบอนุญาตก็คือ วท หกหกเก้าทับห้าห้า หญิงลีศรีจุมพลชุดที่หนึ่ง ขาสาวลำซิ่ง บริษัท จี เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชน นายทะเบียนกลางอนุญาตหมึกน้ำเงิน ตัวแผ่นนะครับ แผ่นเหมือนกับ ดี ซี ดี Audio และเทปนะครับ มีจำนวนก็สิบเพลง มีโลโก้ Compact Disc บ้านสีเขียวตึกสามสี วีดีคาราโอเกะ จี เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ Grammy Gold แล้วก็ท่านสามารถไปสิ่งแพร่ภาพไปอ่านเอง รหัสแผ่นเลขรหัสแผ่นและใบอนุญาต ซึ่งดูแผ่นก็คือมีรอยนิดหน่อยนะครับ ดูได้อย่างแน่นอน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่ บ้านสีเขียวหมายถึงอะไร ตึกสามสีหมายถึงอะไร แล้วก็ท่านสามารถไป ท่านสามารถนำผลิตภัณฑ์นี้ไปแพร่เสียงแพร่ภาพ แล้วก็ บทกำหนด บทกำหนดโทษตามกฎหมายตัวนี้ไปอ่านเอาเอง ลืมไปแกะยากซะเหลือเกินอ่ะโอ้อันนี้ปกหน้า อันนี้ปกด้านใน มีเนื้อเพลงนะครับ นี่มีเนื้อเพลง อันนี้ที่ปรึกษาการผลิตนักดนตรี แล้วก็ขอบคุณจากใจพี่หญิงลี นี่นะครับ นี้ปกด้านหลัง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ